พรบ.นิรโทษกรรมยังไม่สามารถเข้าสู่สาระร่างกฎหมายได้
มันมันชินแล้วกับเรื่องพันนี้ผม
เบื่อหน่าย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้สนใจอะค่ะ
ครับอย่างเงี้ยแล้ว เห็นข่าวแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือมันมีปัญหากันหลายๆเรื่องแล้วก็มันมันอยากจะให้ยุติลงได้แค่
ความคิดใครของใครของมันนะครับคือมันก็จะไม่เข้ากันนะครับต่างคนต่างคิดอย่างนี้ครับ
อีกคนนึงก็ ทำอีกอย่างอีกคนก็ทำอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ตรงกัน ก็เป็นปัญหาแบบนี้
คนในในนั้นน่าจะคุยกันเองมากกว่าที่จะให้ประชาชนเข้ามาร่วมด้วย ในบางเรื่องนะคะ
ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม กับการประชุมมุบมิบมุบมิบ
เพราะว่าเราก็เป็นคนของประเทศใช่ไหมคะเราก็ต้อง รู้ข่าวสารของของบ้านเมืองด้วย
กังวล กลัวจะมีเหตุการณ์ปะทะนะครับ
น่าจะไม่มีอะไรผมคิดว่าไม่มีอะไรครับ
ลดโทษให้คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องมันก็ดีนะ แต่ถ้าคนที่ทำผิดเราก็ไม่ควรลดนะนะ
คุยกันดีๆอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่ามันกระทบกระเทือนกับพวกเราคนทำมาหากินนะคะ
ไม่รู้ว่าเราว่ารัฐบาลปิดกั้นมากเกินไปอ่ะน่าจะเปิดเสรีให้ประชาชนได้มีสิทธิ์มีเสียงที่จะเข้าร่วมได้บ้างค่ะ
รู้สึกว่าเขาไม่สามัคคีกันเลยอ่ะไม่รักกันเลย
ทำให้ประชาชนที่ว่าเออมันสมควรที่จะอยู่กันปกติก็กลายเป็นสิ่งแตกแยกเนาะ
จริงๆแล้วไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลมันก็ต้องฟังประชาชนนะครับ
หามาคุยกันดีกว่าไหมเอาคนมาคุยกันแล้วประชาชนไม่ต้องออกมายุ่งเลย
บ้านเมืองเรามัน ผันแปรไปแล้ว ไม่รู้จะเลือกทางไหนหาจุดยืนไม่ถูก ไม่รู้จะเอาใครเป็นนายก
ประเด็นสำคัญที่มีการให้ความสำคัญกันคือเรื่องของการประกาศใช้พรบความมั่นคง ในช่วงเวลาที่มีการพิจารณากฎหมายพรบนิรโทษกรรมคิดยังไงคะ
ประชาชนจริงๆเขาต้องการมาชุมนุมหน้าสภานั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้มาชุมนุมหน้าสภาเพราะฉะนั้นจึงได้ออกประกาศ อันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสกัดให้คนไม่ต้องมาอยู่ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้ซึ่งไอ้จุดนี้แหละเป็นจุดที่ดิฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำละเมิดกฎหมาย นะฮะแล้วก็ที่จริงถ้าจะบอกมันเป็นเรื่องตลกอะเรามาพูดเรื่องพรบนิรโทษกรรมเพื่อที่จะเกิดความปรองดอง แต่คุณต้องใช้พรบความมั่นคงเพื่อมาสกัด มันก็เป็นเรื่องที่มันดูไร้สาระ ดูแล้วมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลน่ะนะคะสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยอาศัยพรบความมั่นคงจะว่าเป็นอำนาจนิยมอะไรคือทุกรัฐบาลคงเป็นอย่างนั้นแต่เราต้องไม่ยอมให้รัฐบาลสามารถอ้างว่าเพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้เกิดความวุ่นวายตัวเองเลยมีสิทธิ์ใช้เราต้องตรวจสอบกันบนพื้นฐานของกฎหมายว่ากฎหมายนั้นเนี่ยให้คุณใช้อะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นไอ้การที่ประชาชนเนี่ยต้องการมาแสดงความเห็นว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมแต่รัฐบาลรีบสกัดไว้ก่อนเลยโดยประกาศสิ่งนี้ขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องที่ขัดกฎหมายฉันเองเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครพูดถึงประเด็นนี้
ค่ะ ค่ะ คุณศิโรตม์มองยังไงกับความคิดเห็นของคุณรสนาในเรื่องนี้
อืม ผมคิดว่าการใช้พรบความมั่นคงรอบนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นเรื่องของการสกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นผมคิดว่ารอบนี้ทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดว่าการชุมนุมก็มีได้ตามปกติใช่ไหมครับที่สวนลุมก็มี การชุมนุมที่อุรุพงษ์ซึ่งใกล้กับทำเนียบและรัฐสภามากก็มีทีนี้
ค่ะ
ถามผมว่าการการจำกัดสิทธิเสรีภาพคืออะไรผมก็ต้องนึกถึงสิ่งที่มันเคยเกิดหลังปีสี่เก้าปีห้าสามซึ่งมันมีการปิดเว็บใช่ไหมมีการประกาศกรุงเทพทั้งจังหวัดเนี่ยเป็นเขตห้ามชุมนุมอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ชัดเจนว่าเป็นการเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นอย่างชัดเจนหรือว่า ในในช่วงสิบเก้ากันยาผมจำได้ผมไปออกทีวีบางช่องเนี่ยมีทหารอยู่ อยู่ข้างล่างสถานีโทรทัศน์อันนั้นคือการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมไม่คิดว่าเราจะใช้คำว่าพรบความมั่นคงจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นได้นะอันที่หนึ่งแต่ผมคิดว่าอันที่สองซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเรื่องที่คาบลูกคาบดอกว่ามีการใช้ล้ำเส้นหรือเปล่าคือการการไปประเมินว่าการชุมนุมเนี่ยจะมีการปิดล้อมรัฐสภาซึ่งนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงใช่ไหมครับทีนี้ ถามว่าการประเมินของรัฐบาลรอบนี้ผิดหรือถูกเนี่ยผมตอบแทนไม่ได้แต่ถ้าถามผมว่าสังคมไทยในช่วงก่อนวันที่เจ็ดเนี่ยมีความวิตกกังวลหรือเปล่าว่าจะมีการชุมนุมล้อมรัฐสภาหรือว่าจะมีการบุกเข้าไปในสภาหรือจะมีการบุกไปในทำเนียบเนี่ยผมคิดว่าความความกังวลแบบนี้มีจริงเราก็เห็นว่า วันที่มีการประชุมสภาหรือวันก่อนที่จะมีการประชุมสภาเนี่ยดูง่ายๆดูดัชนีตลาดหุ้นก็ผันผวนค่อนข้างมากบางวันตก ยี่สิบถึงสามสิบ จุดซึ่งมันก็เป็นเป็นตัวชี้วัดว่าคนก็มีความวิตกกังวลถึงความไม่แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นในทางการเมืองนี่ผมคิดว่าความความความยุ่งยากในการประเมินพรบความมั่นคงรอบนี้คือหนึ่งเราจะทำยังไงให้รัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเข้าใจการชุมนุมของประชาชนว่าเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานอันที่สองคือเราจะทำยังไงให้ให้ประชาชนซึ่งไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเนี่ยเข้าใจว่าการอยู่ร่วมกับรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งซึ่งตัวเองไม่ชอบเนี่ยก็เป็นเรื่องต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ด้วยเหมือนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าโจทย์สองฝั่งนี้ยังยังแก้ไม่ค่อยได้นะครับคือประชาชนซึ่งไม่ชอบรัฐบาลหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
นักการเมืองหรือว่ากลุ่มต่างๆที่ไม่ชอบรัฐบาลก็จะมีความรู้สึกว่าฉันเป็นตัวแทนประชาชนที่จริงกว่ารัฐบาลแล้วก็เวลามีการชุมนุมก็จะมีความรู้สึกว่าการล้อมสภาการล้อมทำเนียบการยึดทำเนียบเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งปกติซึ่งผมคิดว่าในสุดสังคมไทยต้องผ่านการคิดแบบนี้ไปได้มันถึงจะอยู่กันแบบประชาธิปไตยที่ปกติได้ดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ เอาในเรื่องเดียวกันนี้ค่ะ ชาวบ้านจากต่างจังหวัดและเด็กนักเรียนคิดยังไงคะ
เราเนี่ยนะเคารพความคิดเห็นของรัฐบาลที่ใช้กฎหมายฉบับนี้ เวลาที่เราเคารพความคิดเห็นเรายอมบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย วันที่กุมอำนาจรัฐเนี่ยนะครับถ้าคุณกลัวประชาชนเมื่อไรก็ตามเนี่ยนะครับแสดงว่าคุณเสร็จแน่ เราเคารพการตัดสินใจแต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วยกับเขาเนี่ย สังคมที่มันอยู่ได้เนี่ยนะเพราะเราเคารพกัน ท่านก็ทำของท่านไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยนะเห็นด้วยคือเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเวลาที่ไปจำกัดสิทธิ์ของคนเนี่ยนะถ้ารัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ยนะต้องกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยนะได้แสดงความคิดเห็นมากๆยิ่งเขาเห็นต่างมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะกระบวนการพัฒนามันถึงจะเติบโต ถ้าเห็นตามกันหมดก็เป็นเผด็จการสิ นี่เป็นความเห็นที่พวกเราคุยกันเป็นประจำสม่ำเสมอซึ่งในทุกๆวงมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่เราเคารพกันและกันนะ ครับ
สรุปให้ชัดๆเลยค่ะ รัฐบาลควรเคารพประชาชนที่แสดงออกหรือว่าหรือว่าเคารพในสิ่งที่รัฐบาลใช้อำนาจในการตัดสินใจประกาศใช้พรบความมั่นคง
ไม่เราเนี่ยนะเราเคารพการตัดสินใจของรัฐบาลแต่เราไม่เห็นด้วย
อ้าวแล้วค่ะเคารพการตัดสินใจของรัฐบาลแต่ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยไปกลัวประชาชนทำไม
กลัวประชาชนทำไมเอาเด็กนักเรียนค่ะถึงคิวแล้วค่ะ
เออ
คือเห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรตม์เลยว่าสังคมเรามัน โดยเฉพาะหลังรัฐประหารเนี่ย มันเสพติดวัฒนธรรมอำนาจนิยมมาก ผู้มีอำนาจ ทางรัฐเนี่ยใช้กฎหมายแบบนี้ต้องการควบคุมละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนมาโดยตลอด แม้ครั้งนี้เองจะไม่ ไม่บอกว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็คือยังมีการชุมนุมอยู่นะดังที่เห็นอยู่เนี่ย แต่ รัฐบาลเนี่ยถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลที่เคารพในหลักการทางประชาธิปไตยเนี่ย ผมคิดว่าไม่ควรที่จะตัดสินด่วนสรุปเร็วขนาดนี้ นะกลัวกังวลอะไรมากเกินไปขนาดนี้ ควรที่จะให้มีการ อภิปรายการ ประท้วงกันอย่างถูกต้อง ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแล้วรัฐบาลก็ไม่ต้องกลัว ต้องโดนล่มสลายอะไรหรอก คือเนี่ยมันก็จะมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแหละ ทีนี้ทีนี้เรากลัวไงผู้มีอำนาจเราก็กลัวกันมาตลอดกลัวจะถูกรัฐประหารบ้างกลัวนู่นกลัวนี่ สังคมเราก็เลยไม่เติบโตสักที
คือคือดิฉันขอพูดเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะว่าที่จริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคไหนที่เราจะประเมินนะว่ายุคนั้นใช้มากกว่ายุคนี้ใช้น้อยกว่าอะไรเงี้ยดิฉันเองมองในแง่นี้นะฮะว่าในกรณีการประกาศ ไอ้พรบความมั่นคงอะไรทั้งหลายเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามันจะสร้าง บรรทัดฐานที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะว่าในในช่วงของ ปีที่แล้วเนี่ยที่กรณีเสอ้ายเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยคนก็ตกใจก็ประกาศใช้พอใช้เสร็จเออมันก็ดีนะ เพราะว่าก็จัดการราบคาบไปได้หมด
ค่ะ
นะก็กลับบ้านไปเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น คราวนี้ก็ใช้อีก พอคราวนี้ใช้อีกเนี่ยอ่ะทุกอย่างเออดีนะ เอ้ยต่อไปเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยเราต้องไปแก้กฎหมายหรือเปล่า
ถ้าใช้ต่อต่อไปแนวโน้มจะเป็นยังไงคะ
มันมันก็จะกลายเป็นความเคยชินไงฮะว่าเราสามารถทำฝ่าฝืนกฎหมายได้ เพราะว่าไม่มีใครว่าอะไร โพก็ชอบไอ้คนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบ แล้วก็เออดีนะพอทำแล้วไม่มีความวุ่นวายไง แต่ว่าเราไม่เคยสนใจว่าที่จริงแล้วเนี่ยรัฐ บริหารบ้านเมืองภายใต้กฎหมายที่คุณได้รับการอนุมัติให้ทำ แต่เวลานี้รัฐบอกเฮ้ยอันนี้มันเพื่อความเพื่อการป้องกันน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้นี้เลย คือใช้ยาแรงก็ได้ ใช่ไหมต้องประกาศไว้ก่อนประกาศเสร็จอ่ะดีเออมันไม่มีการเข้ามาชุมนุมนะกันได้ต่อไปก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานที่จะใช้ไปเราต้องบอกเลยนะเวลานี้ประชาชนปล่อยให้เป็นเรื่องของรัฐ
ค่ะ
เราก็บอกว่าโอเคอยากจะทำอะไรก็ทำไปไม่สนใจเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปฏิภาคคือมันเป็น
ค่ะ
มันเป็นรีเฟล็กที่มีต่อกันและกันน่ะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าถ้าหากว่าต่างคนก็ต่างเสพติดลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะปลายทางจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ภาพสะท้อนกันและกัน คือทุกคนก็ไม่ต้องเคารพกฎหมายไง
ธรรมดา ซึ่งน่าจะเห็นกันมากขึ้นเรื่อยๆผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาอะไร
ส่วนนี้พอบอก
ทีนี้เวลาที่นักโทษทางการเมืองที่ตอนนี้
เอาล่ะ
แล้วเราก็ดัดจริตมากคือเชิดชูคนดี
บทบาทของนักการเมืองในสภา
ความหวาดวิตกการล้างผิดคนโกง
หาทางออกให้กับประเทศ
ความคาดหวังต่อการแสดงบทบาทในรัฐสภา
ยุติความขัดแย้งได้อย่าง การตัดสินในญัตติ
แบบหนึ่ง การแสดงบทบาทมีทั้งในรัฐสภาอย่างที่เห็นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ในการแสดงบทบาทลงมาที่ท้องถนนด้วย ประเด็นนี้แต่ละท่านมองยังไงฟังเด็กก่อน
ที่ที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยลงไปนะไปปราศัยชุมนุม ผมผมก็เห็นเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ คือคือมันต้องจะอย่างนั้นอยู่แล้วแหละมันมีความขัดแย้งกันนะคือทางพรรคนั้นก็ไม่เห็นด้วยอีกพรรคหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยกัน มันก็ต้องใช้พื้นที่ทีนี้ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายเสียเปรียบนี่ ก็ต้องลงไปไปไปพูดจาต่างๆปลุกระดมต่างๆนะ อันนี้เสียเปรียบเหมือนครั้งก่อนเหมือนกันครั้งก่อนเขาก็ครั้งก่อนนี้ประชา อภิสิทธิ์เป็นนายกนะ พวกเสื้อแดงนี่ก็เป็น ต้องอยู่ข้างล่างฝ่ายข้างล่าง ไม่ได้คุม อำนาจตอนนี้ก็คุมอำนาจก็เปลี่ยนบทบาทกันในเรื่องนี้อันนี้เท่าที่ผมเห็นนะ
อืม ค่ะมองในประเด็นที่ว่ามีอำนาจในสภาน้อยกว่า ก็จึงต้องเปลี่ยนที่เล่นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็ก็เป็นแบบนี้ครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมก็คิดว่า คือจริงๆเนี่ยก็ควรไปหาประชาชนทั้งสองฝ่ายนะทางที่ดีและและทีนี้ก็ต้องไม่มีไอ้เนี่ยพรบความมั่นคง ไม่มีอันนี้
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะเนี่ยสามารถจัดได้เลยเวทีเสวนาต่างๆให้ประชาชนเนี่ย คือไปอยู่ข้างล่างบ้างไม่ได้อยู่แต่ในสภา อันนี้ผมว่าสำคัญ ไปฟังเสียงทั้งสองฝ่ายไงแล้วสองฝ่ายมาคุยกันไม่จำเป็นต้องใช้ที่รัฐสภาก็ได้
เออค่ะ
คุยกันก่อน
ค่ะมองประเด็นนี้ยังไงคะ
คือระบบรัฐสภาเนี่ยนะเราปฏิเสธความจริงไม่ได้ต้องมีเสียงข้างมากและเสียงข้างน้อย แต่เวลาสู่มันสู่กันที่ข้อมูลดิ มันไม่ได้บอกว่าคนที่มีเสียงข้างน้อย แล้วข้อมูลดีเนี่ยนะเสียงข้างมากจะไม่ฟัง ในระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องฟังทุกเสียงอยู่แล้วแม้ว่าเขาเป็นเสียงข้างน้อยถ้าระบบข้อมูลเขาดี
ค่ะ
เมื่อเราเป็นเสียงข้างน้อยก็เอาข้อมูลมาสิ นำเสนอสิพวกเราเป็นชาวบ้านเราฟังอยู่นี่ การเป็นผู้แทนที่เป็นเสียงข้างมากไม่ได้หมายความว่าเขาจะผูกขาดเป็นเสียงข้างมากตลอดกาล คนที่เป็นเสียงข้างน้อยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นเสียงข้างน้อยตลอดกาล
ให้ความสำคัญกับข้อมูล
เอามาแลกสิ
ค่ะ
เอามาโชว์สิว่ารู้ว่าถ้ามันผ่านเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยนะสังคมมันจะเกิดความเสียหายอะไรเอาขึ้นมาสิ
นั่นคือสิ่งที่ประชาชนชาวบ้านคาดหวังแล้วความจริงล่ะคะ
ความจริงก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่เรารู้อยู่เสมอว่ามันยังไปไม่ถึงจุดนั้น ท่านผู้แทนทั้งหลายท่านก็ต้องพัฒนาตัวท่านสิ เอาข้อมูลมาสิให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้สิเราในฐานะที่เป็นคนเฝ้าติดตามและเป็นคนเลือกท่านมาจะได้รู้ว่าอะไรมันเหมาะอะไรมันควร
แม้นายวรชัยเหมะ สสเพื่อไทย
ประชุมวาระหนึ่งรับร่างพรบฉบับนี้ไปแล้วข้อมูลมากพอสำหรับประชาชนไหมคะ
ยังน้อยเกินไปเพราะเขาถกเถียงกันน้อยเกินไป มันไปอยู่ในเรื่องของ จุกจิกกับกฎกติกามากเกินไปเนื้อมันน้อย การถกเถียงมันจึงน้อยตามไปด้วย
ค่ะ
คือผมเสนอว่าในวาระสองเนี่ยนะครับ เวลาที่ประชุมกรรมาธิการในวาระสองเนี่ยนะมันควรมีการเอาข้อมูลเนี่ยนะมาดูให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วแต่เป็นไปได้เนี่ยนะเสนอไว้ กับทีวีไทยเลยก็ได้ว่าให้ตามดู ทุกครั้งของการประชุมในวาระสองเพราะในวาระสองเนี่ยมันจะไปบดกัน ในเชิงคุณภาพเชิงเนื้อหาแล้วนะครับ
ประชาชนจะรอดูใช่ไหมคะ
ผมเข้าใจว่ารอดูทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยด้วยซ้ำไปคนต่างประเทศก็ดูว่าเรื่องนี้เพราะนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึง
ค่ะ ค่ะ คุณศิโรตม์มองยังไงคะเรื่องนี้ค่ะ
ผมคิดว่าการที่นักการเมืองมีบทบาทในสภาและนอกสภาเป็นเรื่องธรรมดานะครับในสังคมต่างประเทศเองเนี่ยเราก็เห็นว่าทุกครั้งที่มีกฎหมายสำคัญเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวทั้งในสภาและนอกสภาของนักการเมืองอยู่แล้วผมไม่ไม่คิดว่าเป็นปัญหาอะไรแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่งถ้ายิ่งการเมืองในสภามัน มันยังไม่นิ่งเนี่ยโอกาสที่เห็นการต่อสู้กันของนักการเมืองซึ่งขยายมานอกสภาด้วยก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งน่าจะเห็นได้มากขึ้นเรื่อยๆผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาอะไรครับแล้วก็ ผมคิดว่าความน่าสนใจกว่าก็คือว่าเวลาเราพูดว่า ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลต่อสู้กันโดยไม่มีข้อมูลหรือว่าประชาชนไม่ค่อยรับรู้ข้อมูลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เป็นจริงจริงๆแค่ไหนหรือว่าเรากำลังพูดเรื่องนี้ผ่านมุมมองของของประชาชนบางกลุ่มใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเราสมมติมีสมมติฐานว่าทั้ง ประชาชนผู้สนับสนุนพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ประชาชนผู้สนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเนี่ยสองพรรครวมกันก็น่าจะสักยี่สิบล้านเนี่ยประชาชนที่ที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองพรรคนี่ผมเชื่อว่าเขามีความมีความเข้าใจการเมืองหรือว่ามีความคิดต่อเรื่องพรบนิรโทษนิรโทษกรรมบางแบบที่ผมคิดว่าต่างฝ่ายต่างมีมีความชัดเจนในบางระดับแล้วนะครับผมผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาในในตอนนี้เลยในปัจจุบันนะครับ
ค่ะเชิญคุณรสนาค่ะ
คือดิฉันคิดว่าจริงๆเราก็อยากเห็นสภาที่เป็นอุดมคตินะคะว่า เสียงข้างมากเอาละเป็นผู้บริหารบ้านเมืองไปส่วนเสียงข้างน้อยก็สามารถคัดค้านเพื่อที่จะเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาแล้วเมื่อข้อมูลที่ถูกต้องมาแล้วเนี่ย แม้คนที่เป็นเสียงข้างมากก็ควรจะรับข้อมูลเหล่านี้แต่ว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในสภานะคะ เพราะว่าเวลานี้ในสภาเนี่ย มันเป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรม ของเสียงข้างมาก ดิฉันอยากจะโชว์ภาพนี้ให้ดูนะเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย เมื่อหลายเดือนก่อนนี้ฉันเขียนลงในเฟซนะว่า ประชาธิปไตยไทยง่ายๆเป็นประชาธิปไตยสองนิ้วอ่ะ คือในสภาเวลาจะมี เรื่องอะไรก็ตาม คุณจะทำกฎหมายแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรเนี่ย เวลาจะต้องลงมติปุ๊บเนี่ย จะมีคนคอยชูนิ้ว สองนิ้วแปลว่าเห็นด้วย สามนิ้วแปลว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรฮะ เพราะว่าเวลาที่มีการอภิปรายอย่างเรื่องสำคัญสำคัญอย่างแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ในห้องไม่มีคนอยู่นั้นอยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ข้างนอกกัน พอเขากดออดปุ๊บอ่าเข้ามาเลยแล้วก็ชูสองนิ้วสามนิ้วแล้วก็กดไปตามนั้น
ทำไมต้องเป็นสองเป็นสามคะ
เพราะว่าในช่องให้คนกดบัตร โหวตนะ ช่องที่หนึ่งคือช่องแสดงตน
ค่ะ
ช่องที่สองคือเห็นด้วย ช่องที่สามคือไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าสสคุณไม่ต้องฟังก็ได้ แต่คุณเข้ามาปุ๊บคุณดูสัญญาณมือ สองนิ้วแปลว่ากดเห็นด้วย
ค่ะ
สามนิ้วไม่ต้องเห็นด้วย ประชาธิปไตยง่ายไหมฮะ มันไม่ต้องมาฟังกันหรอกเรื่องข้อมูลว่าข้อมูลใครถูกต้องกว่ากัน
ถ้างั้นที่คุณชาติชัยในฐานะชาวบ้านจากจังหวัดระยองบอกว่า สู้กันที่ข้อมูลเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยไม่ได้สำคัญเท่ากับข้อมูลที่เอามาถกแถลงกันคุณรสนาเอาข้อมูลตรงนี้มา
ในโลกที่เป็นจริงอ่ะเขาไม่ได้ฟัง
ผมไม่รู้ว่านี่เป็นโลกที่เป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องประชุมเขาก็ฟังอยู่ข้างนอกได้ในสภามันก็มีการกระจายเสียงการประชุมอยู่นอกห้องตลอดไม่ใช่ครับผมเคยไปในสภาบางทีเขาก็เขาก็กินกาแฟแล้วก็ฟังกันได้ผมคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในห้องตลอด
แน่ใจเหรอว่าเขาฟังอ่ะเขาก็คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้กันไป
แต่นี่คือการประเมินของเราไงฮะในความเป็นจริงคือ
ดิฉันอยู่ในสภามาห้าปี
ฮะ
ดิฉันอยู่ในสภามาห้าปี
แล้ว
ดิฉันก็เห็นสภาพการแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดมันต้องฟังข้อมูล
อืม
แต่ปรากฏว่าข้อมูลของฝ่ายที่เห็นต่างจะไม่ได้รับการสนใจเพราะไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย พรรค เป็นคนกำหนดให้สมาชิกลงมตินะคะ เพราะว่าตอนที่มีการแก้รัฐธรรมนูญนี้เคยพูดประเด็นนี้ว่าเฮ้ยทำไมไม่ฟังอ่ะ ข้อมูลเหล่านี้มันควรจะฟังนะแต่ว่าสสท่านหนึ่งซึ่งเขาเป็นประธานกรรมาธิการเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามี สิ่งที่เรียกว่า party caucus ตอนแรกนึกว่า party circus ก็คือหมายถึงมีกลุ่มที่เขาคุยกันแล้วตกลงกันมาเลยว่าจะเอายังไง
ถามความเห็นของ น้องเนติวิทย์ก่อนได้ไหมคะ แต่งชุดนักเรียนมานั่งฟังเรื่องในสภาแบบนี้เนี่ยค่ะฟังสองท่านสามท่านแล้วยังไงคะคิดยังไงต่อ นักการเมืองในสภา
คือมันมันมันไม่ได้เป็นแค่การเมืองในสภา ในโรงเรียนก็เป็น และเป็นเป็นเป็นมาก คือคือเนี่ยมันมันไล่กันมาเลยครับเรื่อยๆสังคมมันทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ทั้งนั้น อะคือเรายังไม่ยอมรับความเห็นต่างกันจริงๆไม่รับฟังข้อมูลจริงๆบางทีเราเสพข้อมูลนี้มานี่เขาพูดมาอย่างนี้เราก็เชื่อแต่เขาอย่างนี้ เราไม่ยอมฟังอีกด้านหนึ่ง และเราก็กลัวด้วยว่าเราจะหมดอำนาจ กลัวไอ้สิ่งที่เราเสพติดเนี่ยอำนาจต่างๆนานาเนี่ยจะลดน้อยถอยลงไป อันนี้เป็น ในโรงเรียนในโรงเรียนก็เป็น
ฟังอย่างนี้เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันคือวัฒนธรรมของสังคมไทยทั้งหมดไม่ใช่แค่วัฒนธรรมของนักการเมือง อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับผมผมเห็นด้วยอย่างนั้นว่าสังคมเรา
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้
คุณศิโรตม์คะมีมุมมองกับเรื่องบทบาทของการของการทำหน้าที่ของสสในสภาและการอภิปรายแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก่อนที่จะลงโหวตเนี่ยลงมติเนี่ยยังไงคะ
คือผมคิดว่าระบบสภาทั่วโลกเนี่ยก็จะเป็นจะมีปรากฏการณ์อย่างที่คุณรสนาพูดก็คือว่าการตกลงกัน ที่แท้จริงของการการต่อสู้ในสภาเนี่ยมันเกิดขึ้นในการคุยนอกสภาอยู่แล้วครับในอเมริกาเราก็เห็นชัดเจนว่าเวทีที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับเรื่องกฎหมายต่างๆเนี่ยก็อยู่ในเวทีของกรรมาธิการหรือการคุยผ่านระดับล็อบบี้ยิสต์ของพรรคการเมืองต่างๆในเยอรมันเองเนี่ยผมยกตัวอย่างนักทฤษฎีการเมืองคนหนึ่งชื่อคาร์ลชมิดเนี่ยนะฮะเขียนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งเก้าสามศูนย์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ในหนังสือชื่อ Crisis of Parliamentary Democracy ว่า ความเป็นประชาธิปไตยในรัฐสภาจริงๆก็คือการการคุยกันนอกรอบอยู่แล้วส่วนเวทีรัฐสภาเนี่ยเป็นแค่เวทีซึ่งจะมาตัดสินใจขั้นสุดท้ายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่คุณรสนาเห็นเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหา
การ
เป็นปรากฏการณ์ประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่มีไม่มีไม่มีประเทศไหนในโลกซึ่งซึ่งการคุยเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับกฎหมายสองล้านล้านบาทหรือว่ากฎหมายอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะมาจากการนั่งคุยกันในสภาของคน
ค่ะ
สี่ห้าร้อย คนอยู่แล้วผมคิดว่าสิ่งที่สสแต่ละคนนักการเมืองแต่ละคนตัดสินใจเนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนของของการทำงานของเขาหรือการ
ค่ะ
การรับฟังข้อมูลของคนที่เขาสัมพันธ์ด้วยมาเป็นเวลานานผมผมคิดว่าเราไม่สามารถมองแบบตัดตอนได้ไงว่าสสไม่อยู่ในห้องประชุมสภาเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสสโหวตตามมติพรรคแบบแบบแบบไม่รู้เรื่องราวผมคิดว่านี่เป็นการมองในในแง่ซึ่งดูถูกนักการเมืองมากเกินไปที่เหนือผมอันที่สองผมคิดว่าแม้กระทั่งการทำงานของวุฒิสภานะครับผมก็เชื่อว่าก็ต้องมีการคุยนอกรอบกันมาว่าเรื่องแบบนี้ในกลุ่มเราจะเอายังไงเรื่องแบบนี้กลุ่มเราจะไม่เอาหรือเปล่าผมว่านี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมดาผมไม่คิดว่าเป็นปัญหานะครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาของระบบประชาธิปไตยทั่วโลกมันเป็นแบบนี้นะครับไม่ไม่มีไม่มีการประชุมที่ไหนในโลกซึ่งไม่มีการคุยนอกรอบนะครับผมคิดว่าทั้งสองท่านเนี่ยทั้งคุณเนติวิทย์ทั้งพี่เนี่ยก็
ค่ะ
รู้ว่าเรื่องจริงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
คุณชาติชายคะรู้ไหมคะ เรื่องจริงเป็นอย่างนั้น รู้อยู่ไหมคะ
ก็ ก็ไม่ได้ตกใจกับมันเนี่ย เพราะระบบรัฐสภายังไงก็เป็นระบบที่ดีที่สุดไอ้นั่นเป็นเรื่องปลีกย่อยเท่านั้นการล็อบบี้การคุยกันก่อนการเตรียมเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของกลไกการทำงานตามปกติของเวทีใหญ่ๆเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเวลาที่เราพูดเรื่องกลไกทางรัฐสภามันเป็นกลไกที่ดีที่สุดนะ ที่มันทำให้คนเนี่ยนะเอาความคิดเนี่ยนะมาโยนใส่ให้ใส่กันเนี่ยนะแล้วสุดท้ายสังคมมันจะได้ประโยชน์
ขอที่ฉันพูดต่อนิดนึงได้ไหมคือพอพอเรามองเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยที่ทั่วโลกปฏิบัติ
เชิญค่ะ
แล้วประเทศไทยรับเข้ามาเราก็ต้องปฏิบัติแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าดิฉันเองเห็นว่าเมื่อทุกอย่างเข้ามาสู่สภามันเหมือนขึ้นมาสู่สายพานอะ แล้วสายพานมันก็จะพาไปถึงจุดสิ้นสุดของมัน โดยที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้จากจุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงข้างมาก ก็จะตัดสินใจทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราบอกว่า majority rule minority right มันไม่มีความเป็นจริง มันเป็นเพียงคำพูดสวยๆเท่านั้นเองมันขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถกุมเสียงข้างมากได้แล้วทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าประชาธิปไตยทั่วโลกอาจจะเป็นอย่างเดียวกันไม่ได้แปลว่าเรา
ค่ะ
เอ่อ เราจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นด้วยไหมแล้วดิฉันเองตั้งคำถามว่าไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ประชาธิปไตยของตัวแทนเนี่ย กับประชาธิปไตยของเจ้าของอำนาจที่แท้จริงอ่ะมันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า หรือเราบอกว่าอ้าวเราเลือกตัวแทนเรามาตัวแทนอยากจะตัดสินใจอะไรก็ปล่อยเขาไปเลยเขาอยากจะทำอะไรก็เรื่องของเขาไป ถ้าอย่างนี้ก็โอเคจบถ้าทุกคนเห็นอย่างนี้แต่ดิฉันเองเห็นว่าประชาธิปไตยของตัวแทนเวลานี้เนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นสิ่งที่มาบั่นทอนแล้วมาฉกฉวยประโยชน์จากเจ้าของอำนาจที่แท้จริง สภาเนี่ยเมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่ชาติชายบอกว่า สมัยก่อนนี้บอก
ค่ะ เอาล่ะ
แล้ว
ที่เราบอกว่า majority rule
เสียงประชาชนในการสนทนา ยกหนึ่ง พรบนิรโทษกรรม ได้สะท้อนความคิดและมุมมองของคนที่เป็นตัวแทนประชาชนทั้งสี่กลุ่ม ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเมืองไทยในเวลานี้ ในช่วงท้าย เสียงของประชาชนได้สะท้อนข้อเสนอต่อบทบาทของแต่ละฝ่าย กับการเผชิญหน้าความขัดแย้งหลังจากนี้
ภาคชาวบ้านภาคพลเมืองแบบเราจะติดตามดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เตือนไปยังรัฐบาลว่าวันนี้กลุ่มเสียงข้างมากก็ไม่ได้หมายความว่า เที่ยวหน้าคุณจะได้เป็นรัฐบาล ฝ่ายค้านที่มีเสียงข้างน้อยก็ไม่ได้หมายความว่าเที่ยวหน้าคุณจะขาดโอกาสในการเป็นเสียงข้างมาก ขอให้คุณได้ทำหน้าที่ของคุณอย่างเต็มที่ ชาวบ้านแบบเราจะเป็นคนตัดสินใจเอง
ค่ะ
ว่าเราควรจะเอาผู้แทนแบบไหนเข้ามาทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคมไทยครับ
ค่ะ คุณศิโรตม์มีอะไรเป็นข้อเสนอไหมคะ
ก็ถ้าคิดว่าการนิรโทษกรรมจะนำไปสู่การเอาคุณทักษิณกลับมาหรือว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอย่างที่คุณเนติวุฒิพูดเนี่ยผมคิดว่าก็ ในการการประชุมในกรรมาธิการในวาระสองก็เขียนไว้ให้ชัดเจนว่าการนิรโทษกรรมจะครอบคลุมถึงคนซึ่งอยู่ในเรือนจำขณะนี้โดยเฉพาะคนซึ่งซึ่งอยู่ในเรือนจำจากการการใช้พรกฉุกเฉินหรือว่าเกี่ยวข้องกับการชุมนุมหลังปีห้าสามหรือหลังปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นต้นมาผมคิดว่าในแง่กฎหมายมันเขียนได้ครับแค่บอกว่าจะนิรโทษกรรมคนซึ่งอยู่ในเรือนจำซึ่งซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็ชัดเจนว่าคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็ไม่ได้รับการนิรโทษกรรมแค่นั้นเอง
ค่ะ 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 คุณรสนาค่ะ เชิญค่ะ
ในฐานะของดิฉันเนี่ยที่อยู่ในสภา ถ้าผ่านวาระสามในสภาผู้แทนมันก็จะเข้ามา ใน วุฒิสภาสามวาระเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะแปรยติแก้ไขไปตามที่หลายคนพูดนะฮะประเด็นก็น่าสนใจ ถ้าเกิดคนเพียงแค่ไปยืนอยู่ในสถานที่ที่เขาก่อเหตุ แล้วถูกจับดิฉันคิดว่าอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะอันนี้มันก็ต้องแยกแยะออกมา แต่ส่วนจะเขียนยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ในฐานะสวก็รอทำหน้าที่ตรงนั้น
แต่ เราก็ทำหน้าที่นั้นแต่ถ้าหากว่า กฎหมายที่มันออกมามันมันไปไม่ได้ หรือเราเห็นว่ามันขัดต่อเอ่อสิ่งที่ เป็นกฎหมายใหญ่เนี่ยเราก็คงจะต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าไม่เกิดเหตุอะไรอย่างอื่น นอกเหนือจากนี้นะฮะถ้ามันเดินมาตามขั้นตอนมาถึงเรา เราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในส่วนนี้
ค่ะ คุณเนติวิทย์ล่ะคะ
คือเยาวชนเราต้องไม่มองแยกจากผู้ใหญ่นะมันเชื่อมโยงกันทั้งนั้นนะเยาวชนวิเศษมันมันมันไม่ใช่วิเศษอะไรเยาวชนแต่เยาวชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมซึ่งเยาวชนจะต้องต้องตระหนักครับต้องตระหนักเกี่ยวกับปัญหาต่างๆแต่โรงเรียนมันมันไม่พูดถึงตอนนี้แล้วโรงเรียนมันมากไป มันยัดเยียดมากไป ต้องทำให้เยาวชนรู้จักเนี่ย ความยุติธรรมทางสังคมคืออะไรนิเวศวิทยาที่ดีคืออะไรกรณีบริษัทอะไรน้ำมันรั่วเนี่ยน้ำมัน ที่เกาะเสม็ดอย่างเงี้ยก็ไม่มีพูดถึงในโรงเรียน เยาวชนส่วนมากก็เคยไปเกาะเสม็ดทั้งนั้นน่ะแต่ทำไมไม่พูดถึง เพราะนี่เราเห็นว่าทุกอย่างมันมันไม่เชื่อมโยงกับเรา คือเราเราจะต้องทำอย่างไรให้มันเกิดกระบวนการที่เอาใจใส่และเห็นว่าเออปัญหาของสังคมเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงกับเรา
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติรับหลักการในการประชุมวาระหนึ่งจะผ่านเข้าสู่การพิจารณาในวาระสองและสามก่อนที่จะเข้าสู่ชั้นการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภา กฎหมายเพื่อความปรองดองที่กลายเป็นเงื่อนไขความขัดแย้งฉบับนี้ จะต้องผ่านสถานการณ์การคัดค้านที่ท้าทายการจัดการโดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยมีเงื่อนไขความขัดแย้งอื่นๆพร้อมที่จะสมทบเพิ่มขึ้น เหตุการณ์ทั้งในและนอกสภาเวลานี้ จึงเป็นเพียงยกที่หนึ่งเท่านั้น